สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พนมเพ็ชรฟาร์มวันนี้อยู่ที่ แปลงแพงโกล่าเหมือนเคยค่ะ วันนี้มีตัดหญ้าเหมือนเดิม ส่วนด้านหน้า ข้างๆนะคะ มีรถเกี่ยวข้าวค่ะ ของเราตัดหญ้าส่วนของเขาเกี่ยวข้าวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู แต่ก่อนนะคะ แปลงหญ้าแปลงนี้ก็เกี่ยวข้าวนั่นแหละ ให้ดู ด้านนี้เกี่ยวข้าวนะคะ ทางนี้เราตัดหญ้า แต่ก่อนแปลงแพงโกล่าเราก็ เกี่ยวข้าว เอ้ย ทำข้าวแบบนี้ค่ะ นี่ เห็นไหม นี่ไงค่ะ ทางขวามือ ทางขวามือ ตัดหญ้า ทางนี้เกี่ยวข้าวนะ ตอนนี้เราอยู่มุมสูง ให้เห็น แปลงหญ้าแพงโกล่านะคะ กับการเกี่ยวข้าว นี่ โอเค สวยงามมากค่ะ ด้านขวามือเป็นแปลงแพงโกล่า ส่วนด้านทางนี้เป็น กำลังเกี่ยวข้าวนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ทำกล้องแบบนี้ แต่ก่อนแปลงนี้นะคะแต่ก่อนแปลงนี้ก็เป็น เนี่ยค่ะ แต่ก่อนแปลงหญ้าเราก็คือจะเป็นแบบนี้คือเป็นข้าวนะคะ นี่ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นแปลงหญ้า นี่ค่ะทางซ้ายมือ นี่ ตอนนี้ตัดแปลงนี้อยู่นะคะ นี่ค่ะ ให้เห็นจะๆเลยอันนี้คือแปลงหญ้าของเรา วันนี้มีตัด ส่งหลายที่ค่ะทั้งภาคกลางแล้วก็ ภาคอีสานเหมือนเดิมนะคะ เป็นไงบ้างคะ
อากาศข้างบนเป็นไงบ้าง
ข้างบนสดชื่นมากค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะให้ดู ตอนนี้อยู่บนรถยกนะคะ <laughs> ตากล้องอยู่บนรถยก อ้าวนี่รถกำลังลง เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศตรงโน้น สวยงามค่ะเดี๋ยวนะคะนี่ ให้เห็นเลยนี่เป็นแปลง แพงโกล่าของเราหญ้าแพงโกล่า ด้านนี้เป็นนาข้าว นี่เป็นนาข้าวข้าวนาปลังค่ะ จังหวัดชัยนาท เนี่ยค่ะ มาถึงตรงนี้เลย เรามาดูหญ้าของเราดีกว่า ค่ะหลังจากตัดแล้วนะคะก็จะใช้คลาดค่ะใช้คน จะมาทำให้เป็นกองแบบนี้ค่ะ คือทำให้เป็นกองเพื่อที่จะหอบขึ้นบุ้งกี่รถนะคะนี่บุ้งกี่ตอนนี้คนตากล้องถ่ายอยู่บนนี้นี่ค่ะ จะหอบขึ้นบุ้งกี่ แล้วก็ตักขึ้นรถค่ะ นี่ก็คือเราก็จะมีลูกค้ามารับค่ะก็คือจะเป็นรถคอกแบบนี้นะคะตักใส่รถคอก เดี๋ยวจะให้เห็นอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่า ให้เห็นบรรยากาศแปลงโดยรอบ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะซูมจากซ้ายไปหาขวานะคะ อันนี้ตัดแล้ว ส่วนด้านนี้เราตัดออกไปแล้วค่ะ ตัดแล้วมันก็จะขึ้นมาใหม่ <laughs> แล้วเราก็จะมาเห็น มาเจอนาข้าวแปลงข้าวที่กำลังเกี่ยวอยู่ รถเกี่ยวกำลังเกี่ยวอยู่เลย แล้วก็จะวนมา อันนี้จะเป็นคลองค่ะ เป็นคลองระบายน้ำ อันนี้ใช้ร่วมกันระหว่างข้าวแปลงนี้กับหญ้านะคะ ข้าวแปลงนี้ค่ะเนี่ยที่กำลังเกี่ยวอยู่เขาจะ เก็บน้ำไว้ใช้ช่วงที่น้ำไม่มีค่ะ ช่วงที่น้ำเขาไม่ค่อยมีเนาะเขาจะไม่สูบเขาก็จะปล่อยน้ำจากคลองตรงนี้ค่ะ และก็เป็นคลองระบายน้ำทิ้ง ทั้งจากของแปลงข้าวแปลงนี้แล้วก็แปลงหญ้าแพงโกล่าของเราด้วยนะคะ กลับมาที่แปลงหญ้าของเรา โอเคค่ะ วันนี้ให้ชมกันเท่านี้ก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องพนมเพ็ชรฟาร์มด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสำคัญค่ะ เราทางช่องเราจะพยายามลงเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ